ดูกินดูกิน ดูดังอีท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 
เดี๋ยวเดินจ๊บจ๊บ
เออ ติ๊ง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  เอ้าคนสวยหนูจะกินฝาทำไมล่ะลูก
เอ้า
กินนมสิคะ เออ
ครั้งนั้นต้องมีคนเข้ามาพิมพ์ว่ามาแล้วอันนี้เป็นคุณแซลมอนมาแล้วอย่างเงี้ย เหมือนกำลังเฝ้ารอ <laughs> สวัสดีค่ะกำลังดูคลิป สองหนุ่มสองสาววนไปเลย
เอ้าทำไม
ทำไมเขาไฟเขาดับยัง
ดับแล้วครับ
หืม ไฟอะไรลูก
ไฟ
ไฟที่เผากระดาษเนี่ย
อ่า
ดับแล้วลูก
แล้วพี่เข้ามาไหม อยากเข้ามาไหม
จะเรียกเดียวเขาเลยให้เราเล่น
ได้ อ้าวปิดฝาทำไมอะเราอะ
เพราะว่าเราจะจะกินเราพี่มาแล้ว
อันนี้พ่อถือให้ดีกว่ามา หืม หนูเอาอะไรมาให้น้องเล่นนะ
ไดโนเสาร์
อืมหนูคิดว่าน้องจะชอบไหมลูก
Hmm, I think so. Sharing นะ
โอ
โอ้โห
้ให้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
แล้วตัวไหนให้ไอวาครับอ๋อนี่ให้ไอวาเหรอ
โอ้มีสองตัวเลย
ไอวา
โอ้
คนนี้จะให้ใครตัวใหญ่
น่ารักจังเลยอ่ะกอดไทโรน <laughs> ไทแรนโนซอรัสเร็ก
เราเราพี่มีให้พ่อด้วยนะตัวใหญ่
นอนกินนม โอ้ยขอบคุณครับตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทีเล็ก
T-Rex อืม
สมมติว่านี่นี่นี่ตัวเล็ก
อืม
เราไม่คิดว่าคนนี้เป็นลูกคนนี้
อ่า
ไม่มีคนอยากเป็นคนนี้เพราะว่าคนนี้ตัวใหญ่
มีคนแซวว่าชุดแน่นมากวันนี้
แล้วเราพี่มีถ้าถ้าหมดใช่ไหมแล้วพี่ก็มีอีกนะ
มีอีกเหรอครับ
อุ้ย
นี่
ตรงเหน่งเลย
เพราะว่าครับอ่า
ครับอุ้ย Star Party ขึ้นแล้วถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
ตึง ตึงตึงอันนี้ของน้องพี
ฮะ
น้องพีโตเขาเขาเลย
ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะร่วมกันทำ Star Party นะคะมาเชียร์ดาวกัน
ไอวากินนมก่อนสิลูก
เหลืออีกสี่นาทีครึ่ง
น้องพีน้องพีกินนมตรงนี้เดี๋ยวกินนมข้างบน
ข้างบน
วันนี้น้องพีกินนมไปกี่กี่ขวดละ
แล้วพี่เราไปกินตอนนอนไปกินตอนเช้า
แล้วตอนตื่นนอนกินอีกปะ
กินอีก
แล้วกินตอนก่อนนอนอีกทีหนึ่งเนาะ
อือฮะ
ทั้งหมดสี่รอบใช่ไหม
อือฮะ
ชอบปะ
ชะ
ชอบ
ชอบสิแต่ตอนนี้พ่อยังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปซื้อนมที่ไหนมา <laughs> ขาดตลาดหมด
อะไรคะ ไอวากินนมดีกว่ามา
ไอ้
คุณสาเมืองทองส่งมาห้าสิบดวง
ที่เราอยากได้กับเธอ
ทีเล็กอยากเล่นกับเธอหนูใช้คำว่าเธอเหรอหนูใช้ธรรมนามว่าเธอเรียกน้องเหรอ
ก็วันนั้นที่น้องมันตามแล้วบอกว่าเธออยู่ตรงนั้นเลยนะเธอ เธอไม่ต้องเข้ามาเลยนะ
<laughs> น้องไปปิดทีวีไง เหลืออีกสามนาทีทุกคนใครอยากส่งได้เราส่งตอนนี้นะครับ
น้องน้องกินนมลูกไม่ได้กินไดโนเสาร์
คุณมาริกาส่งมาห้าสิบดวง อืม
เมื่อกี้ไม่เกี่ยวใครกิน ไม่เกี่ยวใครบอก
กินอะไร บอกอะไรครับ
บอกน้องกินไดโนเสาร์
คุณแนนซี่ส่งมาหนึ่งร้อยดวง อ่ะเหลืออีกสามนาทีครับผม
มีบอกไม่เกี่ยวทำไมทำไมน้องเขากินน้องเขาไม่ได้กินไดโนเสาร์น้องเขากินนม
ใช่แต่น้องเขาเอาไดโนเสาร์เข้าปาก
จริงเหรอ
คลิปพี่ชายพาน้องสาวซ่อนซ้อนรถเที่ยวฮิวใจมากเลยเมื่อวานนี้คลิปน่าคลิปนั้นน่ารักนะใช่ไหม แล้วเป็นคลิปที่แบบพี่ธีร์เขาทำน้องร่วงอ่ะเราตัดทิ้งไปนะตอนที่เขาแบบร่วงอะไรลูก อะไรคะ อ๋ออ่ะอ่ะเขาอยากก่อนเหรอ
โอ้เขาอยากกอดเรา
พอปอนพอพอปอนปอนไหม